สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องนายเอกคือเก่านะครับมาติดแขพี่น้อง ผมคิดว่างูมันไปห่าง โอ้ยตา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 ย ฮอดแขบัดนี้อันนี้หนึ่งในล้านบ่พี่น้อง <laughs> มาแพ้ได้ละนี่แค่น้อยครับ ผมจะปล่อยเพื่อนนะครับผมจะปล่อยเล่านะครับ โอ้ยบ่วงมันปล่อยไปแล้วพี่น้องไป เฮ้ยบ่วงมันบ่วงมันไป ไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมคิดว่างูไป โอเคครับหนึ่งในล้านพี่น้อง <laughs> โอเคครับยามบ่วงตั้งบ่วงต่อบ่วงล่มไหลนะครับมื้อนี้สวัสดีครับพี่น้องผมกับช่องนายเอกคือเก่านะครับมื้อนี้ก็พามา ดักบ่วงหนูครับไม้นี่ก็ เป็นไม้ ของผมเองนะครับโดนๆสิมาเถื่อ นี่ครับมากับบ่วงคู่ใจนะครับ หาเงินก็ หาใส่หาเงินหาทองได้นะครับ วันนี้เรามาพบกับไม้นาเขาเขียวนะครับนี่ ผมย่างหายจากไม้นี่ไปโดน โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งทางหนูกัน นี่สภาพตรงหน้านะครับตอนนี้เป็นมาเบิ่งทางหนูทองขาวนะครับ นี่พี่น้อง ทางแลนดีเด้ นี่ ขามไปขามมานะครับ ทางแลน ทางของหนูทองขาวนะครับ ภาพไม้มันนี่ก็สวยงามครับ ถือว่าเป็นทางแลนที่ดีอยู่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตดักหนูก่อน เดี๋ยว วิธีการใส่กันเดิมๆนะครับเพราะว่าไม้นี่เป็นไม้ธรรมดา วิธีการใส่กับธรรมดา บ่ต้องมีมุมแคบบ่มีหยัง หรือว่าสีเฮาสีเสริมเทคนิคหยังเข้าไปก็ได้กันใส่เก่งแล้วดักเก่งแล้วนะครับโอเคครับพี่น้อง วันนี้อาจจะเบิ่งผลงานกันไปแรงเลยครับโอเคครับ ไม้นี่ค่อนข้างหกเด้อพี่น้อง บ่ได้มาโดนบ่มีคนมาดักพร้อมนะครับ ทาง ครับ ทางดีครับ เขามาหกนี่เป็นทางดีครับ แต่เป็นทางมุนๆทางเรียนเต็มเลย ก็เป็นไม้หกนะครับแหวกหญ้าไปก็ต้องถือขวานตีหญ้าไปนะครับอันตรายครับ โอเคครับพี่น้อง ไม้ประจำครับแต่หกมันมีคนดัก โอเคครับ มาลุ้นกัน มาสิด้วยบ่หมดแรงโอเคครับ ก็หมายที่สองนะพี่น้องพอดี ขับรถมาซื้อน้ำร้านค้าร้านนี้นะครับ เจ้าของหน้าเพิ่นเห็นผมจำผมได้นะครับนายเอ๊มาแล้ว <laughs> นะครับ เจ้าของหน้าเพิ่นบอกให้ว่ามาดักนี่เนี่ยบ่มีบ่มีผู้ใดมาดักเลย ดักนาลุงให้หน่อยว่าดักหนูนาลุงให้หน่อยหนูเยอะมาก เขามาหนูหนูหลายอีหลีพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมัน หน้ามืด <laughs> หนูหลายอีหลีแต่เป็นหนูรู้สึกว่าเป็นหนูหนูใหญ่ครับหนูพุกหนูพุก เป็นทางหนูพุกหนูใหญ่ แล้วเป็นทางที่ว่าหนูดึกดำบรรพ์นะพี่น้องเป็นทางเก่าๆแก่ๆก็มี นะครับ ก็ มื้อนี้ก็เอาเล่นรอบนี้ก่อนหน้าล่างนะครับ กับหน้าขาวเหลือง แต่ทางหน้าขาวเหลืองนี่ทางดีพี่น้อง ทางดี ผลประกอบการจักสิเป็นจังไดบุ โอเคครับ ขออนุญาตดักก่อน เพราะว่าบ่วงกันเหลือหลาย โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานมื้อแลงเลยพี่น้อง สองหมายได้ครับมื้อนี้ หน้าขาวเหลืองกับอ่านขาวอ่อนนะครับ ดูพี่น้อง มันวิ่งเป็นทางเลย นะ แหมเป็นทางเลยครับ ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างแบบห้าสิบห้าสิบนะครับไม้นี่ เจ้าของหน้าว่าบ่มีผู้ใดดักเลย มาเอิ้นผมมาดักให้ โอเคครับพี่น้องดักก้อนคำแล้วฝนที่มาแล้วคุณคุณพึ่มแล้วโอเคครับ <laughs> พี่น้องครับบ่ได้ยามหนูแล้วบัดนี้ ฟ้าฮ้องฝนตกนะครับ เซ็งเลยเด้อพี่น้อง เอ้ย แต่มาหลบอยู่ศาลาข้างทางนะครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ยครับเดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนว่าเขาไปยามเลยบ่ โอเคครับ พี่น้อง หนูพุกครับ วันนี้ฝนตกผมมาตั้งบ่วงตรงคือเก่านะครับ ถือหนูพุกตัวหนึ่งพี่น้องหนูมันยังไม่ทันออกครับ ลมมันพัดครับ พี่น้อง โอ้หนูแข็งไง ตัวไงพี่น้อง โอ้หักคันหักครับ โอเคครับพี่น้องขออนุญาตจัดการก่อนแต่มันจะบ่ได้โต มีแต้มเสยครับ พี่น้องถือเสย ครับฝนมันตกพี่น้อง นะครับ ฝนมันตกแล้วลมมันพัดแห้ง บ่วงมันล่มผมก็เลยมาตั้งบ่วง แต่จริงว่าสิกลับแล้วครับคันกลับนี่คือสิแย่อยู่เพราะว่ามาไกลครับ โอเคครับ ฝนมันตกเลยครับพี่น้องหนูมันก็เลยยังบ่ทันออก ปานใด นี่คือ โอ้ หนูพุกพี่น้องหนูพุกหนูหนู หนูทองขาวครับ อันนี้น่าสิแล่นตะเวน นี่ครับเพิ่นน่าสิแล่นตะเวนเพราะว่าทางมันน้ำท่วมไปแล้ว นะครับ อีกหลังหนึ่ง เสียป่า <laughs> นะครับพี่น้อง แต้มสวยๆครับ ไม้นี่คันฝนบ่ตกนี่น่าสิเด็ดพี่น้อง โอเคครับฝนมันตกฟ้าก็ฮ้องพร้อม อันกู้บ่วงเอ้ยยามบ่วงตอนฟ้าฮ้องฝนตกนี่ผมบ่แนะนำนะครับ อันนี้ผม ผมเป็นบ้าซื่อ นี่ครับผมรู้สึกว่าสิมีแต้มพี่น้อง รู้สึกว่าสิมีแต้มครับ นี่ครับหนูทองขาวพี่น้อง กำลังออกครับ เปียกครับ ส่วนมากบ่วงล่มพี่น้อง บ่วงล่มก็ต้องกู้บ่วงขึ้นนะครับ เพราะว่าผม มาลงทุนเมื่อยหลายผมก็ต้องเฮ็ดบ่วงไม่เป็นเองจังซี่ นะครับ ลมแห้งพี่น้องวังหัวค่ำก่อนฝนตก โอเคครับ นี่ครับได้อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง ฝนตกนี่ยังได้แต้มเลยพี่น้อง ประจำฝนตกมันบ่ค่อยมีแต้มเลย นี่ครับ พ่อส่งหัวคำพี่น้อง ทางยับเลย นี่ครับ นี่พี่น้องหนึ่งแต้ม นี่ ขั้นบอลน่ะมันเอ็นสิเห็นบ่พี่น้อง เอ็นสิ ต้องลองปรับกัน มันล่ม แท่งไหม ครับ ล่ม มันล่มหนูสิบ่ถือนะครับ โอเคพี่น้อง โอเคครับ ฝนตกตก ท้าทายมากเลยพี่น้อง นะบ่วงล่มนะครับ คันบ่วงมันล่มจังซี่บ่ติดหนูพี่น้อง บ่วงมันล่มแล้วก็ พอลมแห้งเราก็ต้องปักใหม่ โอเคครับพี่น้อง ครับ หนูยังไม่ค่อยออกพี่น้องฝนมันตก โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งไปช็อตไปช็อตไปพี่น้องเปิดกล้องไว้มันอันตราย ติดหนูเสยพี่น้อง ครับ มีทางเพิ่น ครับ หนูออกครับ นี่งูเพิ่น บ่ลม นี่ลมเห็นบ่พี่น้อง มันฝนตกมันสิล่มเห็นบ่ นี่พี่น้องเบิ่ง ตกมันสิล่ม โอเคครับอ๋อข้างหน้ามีแต้มพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ผมใส่หมวดเครื่องบินนะครับตอนนี้ ถ่ายวิดีโอ มีแต้มบ่มีแต้มพี่น้อง ครับ สองแต้มครับ ล่มครับโอเคครับพี่น้อง ฝนตก สภาพบรรยากาศฝนตกยังขึ้น กบกระห้องเขียดกระห้องนะครับ นี่พี่น้อง มาตั้งบ่วงนะครับ นี่ บ่วงมันสิล่มเอ็นสิเอ็น นะครับ มาตั้งบ่วงก็ได้แต้มอยู่ได้พี่น้อง เอ้ามาพันกัน เอ้า ติดสองหลังซ้อนครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องคนพันอีกหลังหนึ่งมาทนหลังหนึ่ง ครับครับจัดการกัน ทุลักทุเลเลยพี่น้อง นะ รถเข้ามาบ่ได้นะครับ รถเข้ามาบ่ได้ พยายามบ่วงพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงบ่วงสิกลับก็กลับบ่ได้เลยดีแล้วบ่กลับเพราะว่ามีคนมาส่อง โอเคครับพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานต่อไปว่าสรุปแต้มอยู่ครับกลับมาเบิ่งคือเก่า เห็นหญ้ามันพันพี่น้อง โอ้ดงขาวครับ เจ๋วพี่น้อง นี่ ฝนตกตกครับ โอเคครับพี่น้อง ผ่านมาสองสามตัวแล้วครับก็พอมีแต้มนะครับบางแต้มก็บริไทยเบิ้งนะพี่น้อง นี่ครับ สภาพไม้ เราฝนตกนะครับ เหนื่อยเลยพี่น้อง ถ้าตั้งบ่วงนะครับบ่วงล่มเบิดเลยนะ นั่นล่มมันล่มนะครับมันเป็นล่มมาถึงหนูนะครับ ล่มเพราะว่า พายุเขาครับ ลมพัดครับโอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตจัดการก่อนดึกละ ขออนุญาตเก็บละตั้งบ่วงไหม ครับเดี๋ยวไปสรุปแต้มอยู่บ้านนะครับอยู่นี่มันแฉะมากเลย แต่ยังพอมีแต้มนะพี่น้อง สงสัยถือตอนฝนตกเพิ่นเปียกเลย ครับ โอเคครับ ไหนมันท่านมี โอ้นั่นได้อีกแต้มหนึงพี่น้อง พี่นูทองขาวนะครับ โอ้ เมื่อยเด้อพี่น้อง นี่ครับ นูทองขาวครับพี่น้อง โอเคครับขออนุญาตจัดการก่อนครับ บ่วงหมานติดแขพี่น้อง แขครับแข บ่วงหมานติดแขพี่น้อง ผมคิดว่างูเห็นปลายหาง โอ้ยตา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 ย ติดฮอดแขบัดนี้ นี่ครับ เห็นได้แล้วพี่น้อง <laughs> โอเคครับ อันนี้หนึ่งในล้านบ่พี่น้อง <laughs> มาแพ้ได้เลยนี่แค่น้อยครับ จะปล่อยเพิ่นนะครับ ผมจะปล่อยเล่านะครับ โอ้ยบ่วงมัน บ่วงไอ้พี่เกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับ ถือฮอดเฮ่ครับพี่น้องโอเคครับลิ้นหอยแล้ว ผมจะปล่อยเพิ่นโอเคครับ ปล่อยเพิ่นแล้วพี่น้อง เฮ้ย บ่วงมันบ่วงมัน ไป ไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมคิดว่างูไป โอเคครับหนึ่งในล้านพี่น้อง <laughs> โอเคครับยามบ่วงตั้งบ่วงต่อ <laughs> บ่วงล่มหลายนะครับวันนี้ มองก็คือนี่ใส่ไว้หลังเดียวแล้วพี่น้อง โอ้มีแต้มครับ นี่พี่น้อง นะครับ โอเคครับพี่น้องจัดการก่อน สวัสดีนะ สวัสดีครับพี่น้องฮอดเวลาสำคัญแล้วนะครับโอ้ยเละสภาพรถพี่น้อง เละตุ่มเป๊ะเลยวันนี้เอาคันแดงโอ้แรงแรงคันนี้ดันอีตมเลย นี่นะครับเฮาก็มาสรุปแต้มกัน โอ้ยเปียกหมดแล้วพี่น้อง เออมีเอาอะไรมาลองดีไหม เอาอะไรมาลองดีไหม เอาลังมาลองกัน เดี๋ยวนะพี่น้องเอาลังมาลองกัน นี่ครับ ฝนตกฟ้าห้องแล้วพี่น้องบ่บ่บ่แนะนำให้ไป ละนะครับแต่นี่ผมไปไกล นี่พี่น้อง โอ้ย นับแต้มกัน สองนะครับหนูขาวสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่นะครับ สี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองแต้มครับ หนูทองขาวยี่สิบเอ็ดหนูพุกตัวหนึ่งครับเป็นยี่สิบสองนะครับ วันนี้สภาพไม้ก็เป็นฝนตกฟ้าห้องนะครับเป็นพื้นเปียก รถเละเบิดได้พี่น้อง คันก็ดีวันนี้เอาคันแดงไปกำลังมันหลายครับเลยบืนออกได้ ครับมื้อนี้ได้ยี่สิบสองแต้มครับมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง หลายโลอยู่โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนี้นะครับ น้องโบโบบอก พี่สิกดไลค์กดตามหน่อย โอเคครับบ๊ายบายค่ะ